อาวุธเฉพาะแฟลชประกายแสงหูกระต่ายดาวได้ปรากฏมาแล้วทุกคนและก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่จะทำให้ตัวละครแฟลชประกายแสงของเรานั้นโหดตึงในวันนี้ทุกคนกับการไปตามหาอาวุธเฉพาะตรงนี้กันทุกคน let's go เอาแล้วทุกคนและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับตัวละครแฟลชประกายแสงไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวละครที่โคตรตึงในไอดีของก่อนหน้าตอนนี้เลยนะฮะซึ่งตัวละครแฟลชประกายแสงตัวนี้นั้นจะมีการไล่โจมตีที่โคตรโหดและโคตรเด่นอีกด้วยนะฮะซึ่งในวันนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะไปจัดอาวุธเฉพาะของตัวละครแฟลชประกายแสงระดับ ยู อาร์ ตรงนี้กันนะฮะซึ่งหูกระต่ายดาวตรงนี้เราก็ต้องจัดอย่างแน่นอนทุกคนโดยการโจมตีของมันนั้นจะมีอาวุธเฉพาะที่โคตรโดดเด่นอย่างการโจมตีคลื่นแฟลชแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาจัดอาวุธเฉพาะตรงนี้เราก็ต้องมีตั๋วดาวกระจายตรงนี้ให้ครบถึงเจ็ดสิบใบนะฮะเพราะว่ามันการันตีถึงเจ็ดสิบใบตรงนี้ถึงเราจะได้รับอาวุธเฉพาะหรือว่าไอเทมเฉพาะของตัวละครที่เราต้องการอย่างแฟลชประกายแสงในครั้งนี้ทุกคนซึ่งตั๋วตรงนี้เราก็สามารถไปหาได้โดยการล็อกอินเข้ามาถึงเจ็ดวันตรงนี้เราก็จะได้รับตั๋วดาวกระจายตรงนี้ถึงสามชิ้นด้วยนะฮะและอีกที่หนึ่งที่เราสามารถหาได้นั่นก็คือในส่วนของร้านค้าตรงนี้นั่นเองทุกคนเราสามารถซื้อได้สามชิ้นตรงนี้นะฮะโดยการใช้เพชรและเราก็สามารถเหมาได้ถึงสองครั้งหรือว่าสองแพ็คตรงนี้เลยนะฮะเราก็ใช้เพชรประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เพชรเลยทุกตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถไปดองเพชรของคุณแล้วก็ไปตามหาตัวดาวกระจายตรงนี้ไว้สุ่มตามหาอาวุธเฉพาะของตัวละครที่เพื่อนๆต้องการได้เลยโอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็จะมาจัดอาวุธเฉพาะของ Flash ประกายแสงตัวนี้ของเรากันนะฮะและนี่ก็คือการโจมตีของมันเมื่อมีอาวุธเฉพาะสามดาวก็จะเป็นอะไรที่โคตรเท่โคตรเด่นอีกด้วยนะฮะคลื่นแสงที่มากระทบแบบนี้บอกเลยว่ามันโคตรเท่ไม่จัดไม่ได้อย่างแน่นอนทุกคนโอเคหลังจากที่เราได้ดูอนิเมะตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจัดอาวุธเฉพาะของตัวละครแฟลชประกายแสงตัวนี้อย่างรวดเร็วกันเลยทุกคนนี่ก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้ในการสุ่มตามหาในไอเทมเฉพาะตรงนี้อีกด้วยนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้อาวุธเฉพาะหรือว่าไอเทมเฉพาะของ Flash ประกายแสงระดับ ยู อาร์ ของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งในการสุ่มในตู้ตรงนี้เรายังได้อาวุธเฉพาะของตัวละคร Flash ประกายแสงในร่าง เอส เอส อาร์ หรือว่าร่างแรกมาอีกด้วยนะฮะ หลังจากที่เราได้สุ่มอาวุธเฉพาะตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปอยู่กับตัวละคร Flash ประกายแสงตัวนี้ทันทีเลย ก่อนที่เราจะมาอัพตัวละครตัวนี้ให้มีอาวุธเฉพาะสามดาวนั้น เราก็มีพลังตอนนี้อยู่ที่ สิบสอง ล้านแล้วนะฮะ passive การโจมตีของมันก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่องสองรอบ แล้วก็ยังมีการสร้าง damage แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ตัวละครสามตัวแบบสุ่มติดสถานะบทขยี้แบบพิเศษนะฮะ นี่ก็คือในส่วนของ Ultimate ที่ยังไม่ได้อัพอาวุธเฉพาะสามดาวที่เราได้มาเมื่อกี้ และเมื่อเราได้อาวุธเฉพาะตรงนี้หลังจากที่เราอัพไปแล้ว มันก็จะมีการโจมตีสองครั้งต่อเนื่องนะฮะ ก็เหมือนเดิมแต่มีการเพิ่ม damage ตรงนี้ถึง หนึ่ง พันเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นติดสถานะบทขยี้แบบสุ่มอีกสามตัวนะฮะแล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายทั้งหมดเกิดชำนาญพิการนั่นเองทุกคนถึงสองรอบเลยนะฮะซึ่งชำนาญพิการตรงนี้ก็หมายถึงว่าตัวละครที่มีการไล่โจมตีอย่างตัวละครซุยริวนั้นไม่สามารถที่จะมีการไล่โจมตีได้ถึงสอง turn แบบนี้เลยทุกคนก็จะเป็นอะไรที่ดีอีกด้วยนะฮะโอเคเรามากดอัพอาวุธเฉพาะของตัวละครตัวนี้กันเลยนะฮะทุกคน let's go มีการเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยหลังจากที่แฟลตของเรานั้นมีอาวุธเฉพาะสามดาวและนี่ก็คือพลังรวมของมันนะฮะสิบสองล้านกับอีกสี่แสนตรงนี้กันเลยทุกคนแล้วเราก็ยังสามารถอัพดาวม่วงให้กับตัวละครตัวนี้ได้อีกหนึ่งช่องตรงนี้นะฮะหลังจากที่เราได้อัพดาวม่วงให้กับตัวละครตัวนี้เราก็ยังสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้อีกหนึ่งขั้นนะฮะแต่ว่าหลังจากที่เราปลดล็อกตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้ขึ้นเป็นสีดาวได้นะครับเพราะว่าเศษม่วงของตัวละครแฟลชประกายแสงของเรานั้นมันไม่พอนั่นเองทุกคนก็ยังต้องการอีกเยอะนะฮะหลังจากที่เราได้อัพตัวละครตัวนี้ไปที่เรียบร้อยและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะไปทดสอบ damage ของตัวละครแฟลชประกายแสงตัวนี้ว่าการโจมตีของมันนั้นจะโคตรรุนแรงขนาดไหนและจะเป็นตัวละครตัวแบกในทีมของเราตัวใหม่หรือเปล่าเอาแล้วทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ได้มาเจอคู่ต่อสู้ของเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะมีตัวละครที่คล้ายกับเรามากๆเลยนะฮะขาดแค่ตัวละครโกคิสึสำหรับฝั่งเราเท่านั้นทุกคนโอเคเรามาดูการต่อสู้ในครั้งนี้ว่าฝ่ายในนั้นจะเป็นฝ่ายที่ชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้กันนะฮะซึ่งตัวละครฝั่งเรานั้นจะได้เปิดมาก่อนกับตัวละครเกลวินนั่นเองทุกคนซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะมีการ buff ความเร็วให้กับทีมของเราได้เช่นกันและตัวละครเกลวินของเรานั้นก็ได้เตะทีในครั้งนี้ที่ทำ damage ได้ถึงสิบห้าล้านก็สามารถ stun ตัวละครแฟลชประกายแสงแต่ฝั่งตรงข้ามไปที่เรียบร้อยบอรัสตัวนี้ก็ใช้ passive ของตัวละครคิงไปที่เรียบร้อยนะฮะอัดแสงเลเซอร์ไปหนึ่งครั้งนะฮะแต่ก็ยังไม่พอเท่านี้เพราะว่าคิงตัวนี้มันสามารถมีการ heal เลือดได้อีกด้วยนะครับผมทุกคนการโจมตีของตัวละครตัวนี้ก็ไม่ได้ส่งผลให้กับฝั่งตรงข้ามนะสวีริวของเรานั้นก็ได้เตะไปหนึ่งครั้งและบอรัสตัวนี้ก็ได้ใช้ passive ที่เป็น rune นั่นเองทุกคนก็โจมตีไปหนึ่งครั้งนะฮะและเกวินของเรานั้นก็ได้ไล่เตะและการโจมตีของตัวละครเกวินของเราในครั้งนี้สามารถ stun ได้ถึงสองตัวละครแบบนี้ฝั่งตรงข้ามนั้นจะไม่สามารถออก skill ได้ในการโจมตีในครั้งถัดไปเลยทุกคนแบบนี้ฝั่งเรานั้นก็มีโอกาสได้เปรียบนะฮะแต่เกวินตัวละครฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้โจมตีไปในรอบนี้ด้วย passive เช่นกันนะฮะ stun ตัวละครซุยริวของเราไปที่เรียบร้อยและแฟลตของเราที่มีอาวุธเฉพาะสามดาวนะโจมตีในรอบนี้โคตรเจโคตรโหดมากเลยนะฮะการไล่โจมตีของมันก็ยังไม่เกิดขึ้นทุกคนและเจนอสของเรานั้นก็ได้ระเบิดปืนจักรกลในครั้งนี้หนึ่งรอบด้วย damage หกสิบสี่ล้านทุกคนแล้วก็ระเบิด damage ตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านโอ้โห damage โหดมากๆทุกคน damage ทะลุร้อยล้านแบบนี้บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้เลยทุกคนก็ต้องเป็น ไอ ดี ตัว bug อย่างแน่นอนแต่เราไม่ใช่ตัว bug แต่มันก็สามารถสร้าง damage ได้ถึงร้อยล้านแบบนี้ก็โคตรโหดจริงๆเลยทุกคน เจนอสฝั่งตรงข้ามนั้นก็ไม่แพ้นะเช่นกันทุกคนและโจมตีในครั้งนี้ด้วย damage ยี่สิบสี่ ล้านตรงนี้ก็อาจจะเป็นแค่ passive เท่านั้นแล้วตามด้วยแฟลชทุกคนโจมตีไปในรอบนี้ก็ยังไม่สามารถจะเก็บตัวละครตัวไหนได้ในทีมของเราและแฟลชของเรานั้นก็ไล่โจมตีไปในรอบนี้และ damage ของมันนั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านโอ้โห damage โหดจริงๆทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านแบบนี้ไม่เคยมีตัวละครตัวไหนสามารถสร้าง damage ได้โหดและก็รุนแรงได้ขนาดนี้เลยนะฮะและก็ไล่โจมตีไปในรอบนี้อีกหนึ่งครั้งด้วย damage แค่สี่สิบกว่าล้านตรงนี้ก็ยังไม่พอใจทุกคนอยากได้ damage หนึ่งร้อยล้านแบบเมื่อกี้บอกเลยว่าโคตรโหดจริงๆเลยนะฮะแต่ฝั่งตรงข้ามนั้นก็ยังไม่มีตัวละครตัวไหนเลยนะฮะที่ตายไปในรอบนี้ทุกคนแฟลชของฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้โจมตีมาเช่นกันทุกคนและคิงของเราเนี่ยก็ได้ใช้การฮิวเลือดไปหนึ่งรอบตรงนี้ทุกคนแล้วก็โดนไล่โจมตีกับแฟลชประกายแสงอีกหนึ่งรอบตรงนี้ แล้วก็ไล่โจมตีมาอีกหนึ่งครั้งตรงนี้โอ้โหฝั่งเรานั้นก็โดนยาวๆรวบๆเลยนะฮะไม่รู้ว่าพูดอะไรไปบ้างทุกคนคือการต่อสู้มันโคตรมันจริงๆนะฮะ แล้วก็ได้เข้ามาสู่ใน turn ที่สองแบบนี้ฝั่งเรานั้นจะสามารถเก็บตัวละครฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าและแฟลชตัวนี้ก็ได้เปิดมาก่อนเลยนะฮะด้วย passive ของมันนั้นที่มีความเร็วที่เหนือกว่าเกลวินของเราตัวนี้นะคนและเกลวินของเราโจมตีไปก็สามารถ stun ได้ถึงสองตัวละครแบบนี้ฝั่งตรงข้ามนี้ไม่สามารถออก skill ได้นะฮะแฟลชของเรานั้นก็ได้ซ้ำเติมไปอีกหนึ่งครั้งตรงนี้ก็ยังไม่สามารถเก็บได้และตามมาด้วยเจนอสระเบิดปืนจักรกลในรอบนี้ด้วย damage หนึ่งร้อยห้าสิบล้านโอ้โหตัวละครฝั่งตรงข้ามใต้ตายถึงสองตัวละครเลยทุกคนซึ่งตัวละครฝ่ายตะวันตรงข้ามนั้นก็ได้ตายจากฝีมือของแฟลชของเรานั่นเองทุกคนและก็จะฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้โจมตีไปในรอบนี้ก็ยังไม่สามารถสร้างความเสียหายกับทีมของเราได้มากนะฮะผมทุกคนและแฟลชของเราไล่โจมตีไปในรอบนี้ก็ยังไม่สามารถเก็บได้นะครับติดโลเมยอทออยู่นะฮะผมทุกคนจีนอสฝั่งตรงข้ามก็โจมตีมาเช่นกัน และแฟลชของเรานั้นก็ได้มีการไล่โจมตีไปหนึ่งรอบตรงนี้ก็สามารถเก็บตัวละครฝั่งตรงข้ามไปเป็นที่เรียบร้อยตัวละคร damage หลักด้วยตรงนี้ฝั่งตรงข้ามนั้นก็เหลือแค่สองตัวละครแล้วนะฮะโกเคสึแล้วก็คิงนั่นเองทุกคนบอกเลยว่าฝั่งเรานั้นได้เปรียบมากๆเลยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนั้นตัวละครที่มีการสร้าง damage ก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นตัวละครเจนอสเกวินที่มีการ buff ความเร็วแล้วก็ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างแฟลชประกายแสงก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยแบบนี้ฝั่งเรานั้นก็อาจจะชนะได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนรูนตรงนี้ก็ได้กระแทกหน้าลงมาหนึ่งครั้งแต่ฝั่งเรานั้นก็ยังรับ damage ได้สบายๆอยู่ทุกคนคิงฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้ฮิวเลือดไปหนึ่งครั้งตรงนี้แล้วก็ได้เข้า turn ที่สามไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเกวินของเรานั้นก็ได้โจมตีไปเช่นกันและการโจมตีของเกวินของเราก็แน่นอนว่ามันมีการ stun ไปแบบนี้อีกด้วยนะฮะฝั่งเราตอนนี้ก็ได้เปรียบสุดเลยทุกคนเอาล่ะซูริของเราก็ได้โจมตีไปหนึ่งครั้งมันก็ยังไม่พอเท่านี้ทุกคนเกวินของเรานั้นก็ได้ซ้ำเติมไปหนึ่งครั้งแบบนี้ด้วย passive เท่านั้น damage ตรงนี้ก็ไม่รุนแรงสักเท่าไหร่นะฮะทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามนั้นติดโลไม่ย่อท้อแบบนี้ฝั่งเรานั้นก็ไม่สามารถสร้าง damage ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครเจนอสหรือว่าแฟลชของเรานั่นเองทุกคนและแฟลชของเรานั้นมีการไล่โจมตีไปในรอบนี้ก็ยังไม่สามารถเก็บได้เพราะว่าติดโลไม่ย่อท้อตรงนี้อยู่นะฮะตัวละครในอนาคตก็อาจจะมีนะครับผมที่มาแก้โล่ของตัวละครโกเคสึตัวนี้ได้นะฮะก็หวังว่าจะมีนะทุกคนและคิงของเรานั้นก็ได้เปิดใช้ ulti และก็ฮิวเลือดไปหนึ่งครั้ง ซุยริวของเรานั้นก็โจมตีแล้วก็เก็บตัวละครฝั่งตรงข้ามไปที่เรียบร้อยนะฮะถือว่าชัยชนะในครั้งนี้ฝั่งเรานั้นเป็นฝ่ายที่ครอบครองและก็เหนือกว่าฝั่งตรงข้ามนะฮะและเรามาดูตรงนี้ทุกคนตัวละครที่มีการสร้าง damage สร้างความเสียหายได้เยอะที่สุดก็คือตัวละครแฟลชประกายแสงของเรานั่นเองทุกคนหลังจากที่มีอาวุธเฉพาะสามดาวตัวละครตัวนี้มีการสร้าง damage ที่โคตรโหดและก็แรงอีกด้วยนะฮะตัวละครจีนอสตัวนี้ก็มีการสร้าง damage ที่น้อยกว่าตัวละครแฟลชประกายแสงตัวนี้เลยทุกคนโอเคและนี่ก็คือตัวละครแฟลชประกายแสงที่มีอาวุธเฉพาะสามดาวและเพื่อนๆนั้นจัดอาวุธเฉพาะสามดาวให้กับตัวละครแฟลชประกายแสงของคุณหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะฮะส่วนแฟลชของเรานั้นมีอาวุธเฉพาะสามดาวที่โคตรแข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งเข้ามาสู่ในทีมหลักของเราแล้ว
หากใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย